เทิงเท่าเทิงไม่สดใส วันนี้เราจะพาเที่ยวตลาดน้ำใกล้ๆ ในกรุงเทพ one day trip จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย เราเริ่มต้นด้วย MRT บางขุนนนท์ใช้ประตูทางออกที่ 2 รอรถ BMA Feeder ใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 นาที ก็จะถึงตลาดน้ำแรกกันแล้ว ถ้าใครชอบบรรยากาศชิลๆ คนไม่พลุกพล่าน เราแนะนำให้มาตลาดนี้ บรรยากาศดี ของกินอร่อยราคาไม่แพง ของที่มาขายก็เป็นผลผลิตจากชาวบ้านละแวกนี้ด้วยนะ วาร์ปมาตลาดที่ 2 โดยใช้ทางเชื่อมลับไปยังตลาดน้ำตลิ่งชัน ก็สามารถแวะถ่ายรูปกับกำแพงกำใจระหว่างทางก็เก๋ไปอีกแบบ ถึงแล้วตลาดน้ำตลิ่งชัน ตลาดนี้ของกินค่อนข้างหลากหลาย มีผู้คนพลุกพล่าน กุ้งหอยปูปลาก็ย่างกันสดๆริมน้ำหน้าอีสเวอร์ หรือถ้าใครอยากจะนั่งเรือชมวิวตลาดน้ำก็สามารถติดต่อที่ท่าเรือนี้ได้เลย บูธบูธบูธอย่าออมอย่าออม กับที่สุดท้ายตลาดน้ำคลองลัดมะยม อยากกินอะไรที่นี่ก็มีหมด เดินสับไม่ไหวเพราะมีตั้ง7โซน หรือจะนั่งเรือชมตลาดน้ำก็จัดไปอีกค่ะซิดเดินครบจนอิ่มหนำสมใจเราก็เดินทางกลับกัน และรอขึ้นรถที่หน้าตลาดได้เลย